วันนี้มาชมการปั๊มหน้ากากทองคำแท้นะครับผม ก็เป็นเมื่อรีดแผ่นทองคำแท้เสร็จแล้วก็จะปั๊มหน้ากากหน้ากากทองคำแท้นะครับสิบสร้างทั้งหมดสิบเก้าชิ้นนะ อ่าใครที่จองเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ อ่ามาชมขั้นตอนการปั๊มหน้ากากทองคำ นี่ครับหน้ากากทองคำครับ เอ่อเป็นหน้ากากทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับผมนะอ่าชัดเจนนะครับผมชิ้นใหญ่ๆ นะครับ ต้องค่อยๆแกะนะ